Oh baby, oh baby การให้เธอได้รู้ จำโน้ตไม่ได้ ก็ร้องไปให้มันเหมือนคอรัสที่แบบเพี้ยนๆนิดนึง <coughs> ห้องนี้ทำไมมันเศร้าอย่างเงี้ยทุกคน จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby, baby ต้องการให้เธอได้รู้ หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby, oh baby ให้เธอได้รู้ มั่ว แต่เพียงการให้เธอได้รู้ทำไมมันได้นี่จังกระตุกจัง กักกึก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 กัก ทุกคนมันกระตุกไหม อะไรอ่ะคุยอะไรกันอ่ะ เจ็บแต่จบดีกว่าจบไม่มีวัน เออ เธอเจ็บอย่างนี้ต้อง เปิดเนื้อยาวๆดีกว่า
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความ
ปวดร้าว
ดังรอยเท้าทิ้งไว้บน
บนหาดทราย
จะเป็น เหมือนคลื่น
ที่คอยซัด เดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความ ทุกคนโอเคใช่ไหม น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วมั้งหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ถ้าบังเอิญ ใช่ไหมเพลงสุดท้ายปะ ใช่เพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะทุกคน พอดีเลยจะได้ลงแบบ4 ทุ่มพอดี ขอบคุณค่ะพี่มาอยากขอบคุณค่ะ กระมูดอองเป็นวงกลมใช่ไหมไม่เป็นไร ถ้ามันยังออกจากวงกลมไม่ได้แล้วก็อยู่ตรงนั้นก่อนจนวันที่เราแบบ หาทางออกได้ วันหนึ่งมันต้องมีทางออกดิ ใช่ปะ คนเรามันจะแบบ move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นได้ยังไง ถ้าเพลงสุดท้าย มันอะ <laughs> ของวง Cash Clash Clash Cash เอ๊ะ Clash อ่ะ เฮ้ยทุกคนวางอยากฟังเพลงเนี้ยลืมไปแล้วว่าลืมยังไงอ่ะ มันก็แซดอีกเพลงหนึ่งเอาออกแถมให้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงไลฟ์จริงจัง ทุกปัญหามีทางเข้าแต่ออกไม่ได้ แล้วถ้าลงไลฟ์นี้ออกยังไงถ้าหลงอ๋อถ้าหลงในไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนนี้ขอปิดประตูก่อน <laughs> นี่ไง พี่มายาบอกลอง move on เป็นจังหวะสามช่า ก็ดีนะคะมันอาจจะยังออกไม่ได้ใช่ปะแต่ว่ามันสนุกไง move on เป็นจังหวะสามช่ามันอาจจะยังแบบโอเคมันอาจจะอยู่ในวงกลมอยู่แต่มันก็สนุกขึ้นมา
ถามมากมายอยาก
มันก็จะคลึกครื้นขึ้นมาอะไรเงี้ย
ว่าทำไมเธอไม่เป็นเหมือนเดิม นั่งดูรูปที่เธออัพทุกๆวันกับใครๆมันก็ยังซ้ำเติม
นี่เลย ชอบใช่ไหมเพลง ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
เลื่อนดูแชทที่เราทักกันทุกเช้าบอกว่ารักและฝันดีก่อน
มันแบบเข้ากับบรรยากาศตอนนี้มาก ที่ทุกคนแบบพร้อมใจกันแบบแซดมากตอนนี้
ภาพเธอนั้นยังชัด
ถ้าวันหนึ่งเราได้พบกันขอ
ต่อให้ใครจะแทน
ให้ ฉันจำเธอไม่ได้เอ้า
เธอบังเอิญ
ทำให้ดูหน่อยค่ะพี่
เธอขึ้นมาเธอบังเอิญก่อนนอนมันคิดถึงคำร่ำลาเธอบังเอิญนึกถึงหน้าเธอทุกครั้งที่ หลับตาถ้าบังเอิญเรายังรักกันมันคงจะดียิ่งกว่าวันนี้เธอคงจะมีแฟนใหม่
วงกลมเป็นวงมโหรี
ที่แทนฉันไปแล้ว คนอย่างฉันคงเหลือเพียงน้ำ
ต้องมีเพื่อนนะต้องมี เพื่อนแบบ
ไม่ได้เลย
มีแบบ โบ๊ะบะ ผมอยากดูพี่มากกว่าเนี่ยเราใช้ได้เลยบังกิ ใช้ได้เลย ชีวิตเริ่มต้นไม่สายครับถ้าเราตื่น <laughs> ชอบโพสแบบทันมุก ชอบโพสแบบทันมุก แต่กวางไม่ทันมุกนะ ยังจะชอบอยู่หรือเปล่า มิ้วไป5 นาทีข้ามหน้าข้ามตา เธอไม่เลือกใคร มั่วจัง น่า จะไม่มี สิวเพราะเดี๋ยวนะ อ๋อเข้าใจ เจริญพร พี่เบกกี้มาสายหักคะแนนจิตพิสัยเข้าห้องเรียนสายวันนี้คุณโดนหักคะแนน10 คะแนนค่ะ ทำไมถึงเข้ามาสายขนาดนี้ คุณครูเขาจะแบบปิดคลาสแล้วคลาสนี้กำลังจะจบลงในไม่ช้า คลาสนี้กำลังจะจบลงในไม่ช้าคุณขาดเรียน1 วัน คุณเบกกี้
จะมีเรื่องบังเอิญอีกไหม ที่จะทำให้เธอเปลี่ยนใจเป็นเหมือนเดิม
คุณออกไปคาบปากกาหน้าห้องหน้าชั้นเรียนเลยนะคะวันนี้คุณมาสายมาก แล้วก็ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะคุณเบกกี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 ทำดึกมาก พักผ่อนบ้างนะคะพี่เบกกี้แบบสุขภาพมันจะแย่เอานะ วันที่กวางนอนไม่หลับอ่ะพี่เบกกี้ก็ยังไม่นอนอ่ะ งงมาก แต่เธออารมณ์ครั้งจริง ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบอร์แต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ โอ้ใจจะ ใครคนนั้นมีใจสักที สักที ก็ลืมไปแล้วลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจจะ ใครคนนั้นมีใจสักที แล้วเท่าไร เธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง ทำใจใยไม่ลืม ไม่เป็นไร ถ้าเราลืมเขาไม่ได้เราก็ให้เขาอยู่ในความทรงจำเราแบบไปแบบนั้นก็ได้ คุณตองทรีขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ พี่อ่านผิดอะไร ทำไมใจใหญ่ไม่ลืม ทำไมใจใหญ่ไม่ลืม พี่อ่านผิด พี่อ่านผิดเหรอ ทำไมใจ ใหญ่ไม่ลืม เมื่อกี้ความพูดว่าอะไร ฉันเลิกที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบอร์ ถึงเธอ ทำใจ ลืมไม่ได้ ก็ไม่ต้องฝืนลืมทำใจ ทำไมใจ มันก็อ่านถูกอ่ะ แต่หมายถึงว่าจะให้ทำใจใช่ไหม ก็คือลืมไม่ได้ก็ทำใจใช่ปะ โอ้ใจอยากจะถึง ใครคนนั้นในใจสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรน้ำตาเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง เมื่อ ได้เจอ อะไรอ่ะ เพราะเธอ ไห้ยังเศร้าใช่ไหมอ่ะ เพลงมันเศร้าไงเขาก็เลยแบบร้องไห้ ไม่ลื ใครเป็นหนึ่งในใจสักที เธอที่ไรรู้ภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง ทุกคนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะสนุกมากๆแล้วก็ปะปนไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ <laughs> นี่ก็งงอยู่ทำไมมันมาแบบถ้าแบบว่าเศร้าโศกเสียใจได้ยังไง ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปลอบใจกันไปนะคะลืมเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ จดจำเขาไว้ในความทรงจำแบบนั้นแต่ว่าเราก็ให้จดจำเรื่องดีๆนะคะเราจะได้แบบมีความสุขเวลาที่นึกถึงเขานะคะ ขอบคุณเช่นกันฮะ The most น้อง most you okay ใช่ไหม Are you okay? ถ้าวางไม่ได้อ่านข้อความแบบไม่ได้แบบพูดถึงข้อความไหนแบบต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีแบบพี่พิมพ์ตอบกลับกันไว้มากๆแล้วกวางแบบไม่ทันได้อ่าน ตื่นเช้าแล้วป่วยให้ไปหาหมอแต่เย็นแล้วท้อให้มามาฟังเพลงห้องนี้ I'm not be okay ไม่เป็นไร It's gonna be okay soon hopefully ฝันดีล่วงหน้าครับขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้กวางต้องไปแล้วเพราะว่า Time's up หมดเวลาแล้ว4 ทุ่มแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้พี่ปาริมขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้เข้ามาช่วยสร้างบรรยากาศให้สนุกมากขึ้นขอบคุณมากๆเลยค่ะฝันดีนะคะรีบนอนพักผ่อนนะคะ หวานอัน ภาษาจีนแน่ๆเลย ลืมไม่ได้ก็คิดซะว่าเขาเป็นคนหนึ่งในคนสำคัญ ที่ทำให้เราเติบโต Very good, very good sentence, very good. Thank you so much for having me today. ฝันดีนะครับ Sweet dream ทุกคน Bye bye. บ๊ายบาย จะลบเธอจากสมองได้ยังไงอ่อนลืมไปแล้ว <laughs> ปวดหัว บ๊ายบายค่ะทุกคนฝันดีนะคะขอบคุณมากๆเลย Thank you ขอบคุณเราด้วยที่เข้ามาแบบสร้างบรรยากาศก็คือแบบมีครบทุกรสชาติ ยินดีมากๆที่แบบ ที่มีเราอยู่ในห้องนี้ด้วย ยินดีมากๆฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย